ทุกคนนะครับลงรถก่อนเลยเดี๋ยวผมจะหาที่จอดรถดีๆเลยนะ
โอเคจับมาแล้วเดี๋ยวไปจอดข้างหน้าเดี๋ยวเราไปเจอกันในผับเจ็ดโด
ไปมึงก็ลงสิกด F
เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะเขาเมาปะเมาปะ
อ้าวปักไอ้ไปมัน
เคลียร์ทุกคนข้างหน้า
ตบตำรวจผิดไปเนี่ยด่าว่าเมาเนี่ยฮะ
อย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมนะ
โย กูอยากจะซัดมึงจริงเลยว่ะ
ไอสัตว์กูมึงมีช่องไงไอสัตว์กูพูดเล่น
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยเอ้าไอ้ไปต่อ <laughs> มึงทีวีมาทีวีอ่ะกู
ตำรวจแบนตัวเองหน่อยนี้เมื่อกี้คุณชนผมตายอ่ะแบนตัวเอง แบนตัวเองมันนี่มัน safe zone เอาอีกแล้วเชี่ย
ไอ้ไปมึงเก็บของดิไปเก็บของ แบนตัวเอง เฮ้ยคุณต้องตำรวจต้องให้ค่าให้ต้องให้ของค่าชดเชยเขาเลยนะ
นี่ให้ไปแล้วไงของ
ไปตำรวจแบนตัวเองนี่แบนตัวเองนี่ถือว่าขี้โกงเฮ้ยตำรวจหลัง
ต้องให้ ผม
สัตว์เหี้ยแม่งเหลิงเหี้ยแม่งแบนตัวเองหน่อยดิ
<laughs>
เหลิงเหรอไอ้สัตว์
เครื่องบินเลยเมาอะ
มันว่ามึงเมาอ่ะไป
ไปหลังหลัง
คุณเฮลิคอปเตอร์
ไปเว้ยไปเว้ย
อย่ากระมอ
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ไป
ทำไมไม่ให้ขับฮอขึ้นแล้ว
โดดขึ้นดิ
เอากูตาย
ไปเลย go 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 ตอนนี้เครื่องบินกำลังบินอยู่เหนือน่านน้ำอ่าวไทยนะครับก็ขอให้ผู้โดยสารทุกคนอยู่กันอย่างสงบด้วยนะฮะอยู่สายการบินนี้นะครับผมนรกแอร์ไลน์ไปถึงที่หมายที่นรกครับผม
เฮ้ยมันตีเลยไป
เฮ้ยไอ้ลวดไอ้ลูก
โอ้โห
ไอ้ตำรวจไอ้ควยเอ้ย แม่งไม่บอกไม่กล่าวเลย
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนตำรวจ อย่าด่าตำรวจ
ตำรวจกูจะตบให้ด้วยอะตำรวจอะ หยอกหยอกหยอกตำรวจเราเล่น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  ตำรวจจะยิงกูอยู่เลย
ๆเดี๋ยวตาย
อ้าวไอ้เหี้ยกูกินยาพิษ ไอ้ไปมึงไม่หิวบ้างเหรอมึงไม่อ๋อมึงตาย
เฮ้ยกูไม่มียาไม่มีอะไรเลยว่ะ
บอกเพื่อนเลยนะคนไหนที่ตั้งชื่อภาษาไทยอาจจะเข้าไม่ได้
อ๋อ ผมไม่มีเพื่อนนะผมเล่นกันสองคนเนี่ย
เขาไม่มีเพื่อนเขาไม่มีคนคบครับผมบอกใครไม่ได้ฮะ
ผมมีเพื่อนผมเป็นเพื่อนกันอยู่สองคนเนี่ย
เอานี่กูเป็นเพื่อนมึงด้วยเนี่ย
เอาไอสัตว์ นอกจากเพื่อนผมเนี่ยไปเนี่ยเขาคนติดตามเยอะ
เอาแล้วเอาแล้วไอ้สัตว์อยากโดนยัดแม่
เมาเมาเมาอย่างนี้เหรอคนติดตามเยอะ
เมาแบบนี้คนละคนติดตามเยอะ
มันสนุกสนานแล้วครับผม เฮ้ยไอ้ที่เราก็ไปสองคนเอ้ยสองคันดินายคุณตำรวจ
มันนั่งไม่ได้มันเป็นเจ็ตสกีเอาไว้ลงน้ำ
มา จะสัก
เฮ้ยลงหน่อยขอขับบ้าง
มันต้องลงน้ำ
ไป ไอ้สัตว์เฮ้ยไอโยมึงเห็นกูไหมเนี่ยไอโย
โอ้ยแม่ง
ไอโยมึงวิ่งตามมาดิไอโย
เดี๋ยว กูวิ่งตามไม่ทันเพื่อน
พ่อมึงตายไม่ไปไหนเลยไอ้เหี้ยอยู่กับที่กูเหนื่อยเหมือนกัน entertain พวกมึงเนี่ยชิบหาย
<laughs> เฮ้ยกู
สัตว์เปลี่ยนเซิร์ฟด้วยเนี่ย
อัดคลิปไว้ตลอดกูอัดคลิปไว้ตลอด
ทิ้งตำรวจเว้ยสัตว์
มันขึ้นไปแล้ว
ทิ้งอะไร
เฮ้ยเราเจอคนอย่าเพิ่งไปยิงเขานะเว้ยเราต้องชวนเขามาเป็นพรรคพวก
เราเป็นเพื่อนกันหมดอ่ะไอโย
เฟลลี่
คนทั้งเซิร์ฟมันเป็นเพื่อนกันหมดอ่ะยิงแม่งดิไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูบ้านแอดมินดิเฮ้ยแม่งสร้างบ้านแอดมินนี่บ้านแอดมินเว้ย
ไหนวะ
นี่ไงมันกำลังพาเราเข้า
ผมน่าจะได้จุดหมายปลายทางไม่เกินข้างหน้าอะไรกัน
เจ็ดโดบ้านแอดมินปะเนี่ย
ใช่ใช่นี่บ้านแอดมิน อ้าว
เอามึงขับอะไรของมึงเนี่ย
มันไม่ เฮ้ยมันไม่ professional
เอาโอเคจะไป
นี่บ้านแอดมินนี่มันสร้างบ้านไว้อ๋อ
JK บ้านแอดมิน modern สัสๆว่ามึงขับขนาดนี้มึงอย่ายืมรถกูไปอีกนะ
ลงเลย
เฮ้ยเจ๊
<coughs> เอ้ย
หาที่จอดรถเลยกันเลยครับ
แม่งมีป้ายไฟด้วยว่ะป้ายไฟ
นะ
home admin
ไปไฟเย็ ดโดโฮเวดบินนี่สัตว์เราได้มาบ้านแอดมิน
บ๊ายบาย
โยโย่ถ่ายรูปกูดิโยถ่ายรูปกูดิกูขอถ่ายรูปได้อยู่หน้าบ้าน
ได้
เย็ดโดไอ้สัสอ้าว แล้วไอ้เย็ดแม่นี่เขามาบังกูกันหมดเลยดูดิ
อย่าลืม ผมถ่ายรูปไปแล้วถ่ายรูปไปแล้วอย่าลืมไปติดตามช่องเพื่อนผมนะไปปี้อ่ะ
ไอ้ชิบหาย อย่าไอ้สัตว์พ่อคนละช่องไรเหี้ย
เดี๋ยวจะไปอันปั๊บครับ1 2 3 1 2 3
เอา10 20 30 40เอา10 20 30 40มันมีรถจนมันมีรถสวยเอา
<laughs> ไอ้เหี้ยจะล็อกก็ยัง
เฮ้ยใครเอาไอ้ต้าเหี้ยนี่ออกไปจากกูดิ ไอ้ต้ากูนับ1 ถึง 3เท่านั้นนะเว้ย แม่1 2 3โอเคกูไปเองไม่เป็นไรกูไปเอง
ไหนบ้านแอดมินมีอะไร
เฮ้ยโจวิ่งหนีมันโจวิ่งหนีมันดีกว่า
ไปดิ
บ้านแอดมินวิ่งเข้าบ้านแอดมิน
ตัวแฟตเอ้ยระวังมันมีปืนนะไอ้สัตว์
เรียบร้อย
ไปไหนกัน
แอดมินเยี่ยมบ้านหน่อย
ด้วย
เรียบร้อยโทเมโต้เสร็จกูละกูแดกโทเมโต้
เอ้ยมันไอ้เชี่ยมันไม่ใช่โทบิโต้
ไปพาไปฆ่านอกเซฟหมดรู้เรื่องเลยเหี้ย เฮ้ยล็อกก็ดิล็อกด้วย
เสร็จแล้วแอบ
เอ้ย ระวังโดนขังไอ้สัตว์
เฮ้ยเล่นซ่อนแอบปะเล่นซ่อนแอบปะล่ะ
เฮ้ยมันปิดประตูได้ปะ
ใครจะไปกับตำรวจมั่ง
เล่นซ่อนแอบ
ไปกูไม่น่ารอดไอ้เหี้ย
ติดแน่
ไป
บ๊ายบาย
ไปมืออะขับ
เดี๋ยวกูเผานาคานอกเซฟไปเลย
กูไม่ได้ขับ
เป็นปะเนี่ย เบรกกด spacebar
แม่ที่กูไม่ได้ขับ
เออเดี๋ยว
ไปเว้ย คุณตำรวจ
เฮ้ยดัก safe เฮ้ยดัก safe เฮ้ยดัก safe ดัก safe ไม่ได้
แม่งบอกดัก safe ว่ะไบ safe zone
เฮ้ยตำรวจมันเอาอ่ะตำรวจมันเอาเราอ่ะ
เฮ้ยตำรวจอย่างนี้ผิดกฎนี่แบบที่ผมทำอ่ะที่ผมไม่รู้อ่ะ อันนี้แม่งรู้แล้วมันยิงอ่ะอ้าว
อ้าว
อ้าว โดนยิงอ่ะ
โดนยิงอ่ะมันเอาจริงมันเอาจริงไอ้สัส
อะไรวะมันเอาจริงเลยวะ
มันเอาจริง
ไอ้ต้ายิงไอ้ต้า
ไอ้เหี้ยต้าบอกไอ้ต้า ไอ้ควยต้า
ไอ้คุย
ไอ้ต้ามึงดูข้างบนดิอันบินไอ้ควยมันขึ้นอยู่อ่ะ
ไอเรือเลขอะไร
มึงเป็นตำรวจจริงไม่ได้ไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย
ตอนแรกครับผมครับ ตำรวจครับ
มันกลัวส้นตีนตำรวจมันกลัวส้นตีนจริงๆอ่ะ
ไปกิน
ตำรวจไปเจอกันเดี๋ยวผมมาหาใหม่นะ
เอาลงไปไหนอ่ะ
ไปเล่นเซิร์ฟควันควันดีกว่าโยควันควันอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปแล้วตำรวจเจอกัน
ไปไหนอ่ะ
บ๊ายบายตำรวจบ๊ายบาย
เดี๋ยวผมจะไปเล่นเซิร์ฟอื่นแล้วเดี๋ยววันหลังมาเล่นเดี๋ยววันหลังมาเล่นเดี๋ยวพาคนมาเล่น
ไปนอน
อ้าว
มึงมีความสุขพอแล้วตำรวจวันนี้กูเสียงแหบเสียงแห้งแล้วกูร้องเพลงกูต้องมา entertain มึงอีกชิบหาย
ไปแล้วบ๊ายบายไป
บ๊ายบายสวัสดีครับ